สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อาจารย์วิทย์ก็จะ อีกพีเรียดหนึ่งนะฮะเด็กสามที่ แกล่าสุด โอ้คุณสุตอนนี้สำลักมากนะ ออก
ออกไป อ่า
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ อาจารย์
โอ้ ออกออกไม่ไหวอยู่ไม่ไหวแล้ว
อ๋ออยู่ไม่ไหวแล้ว
เที่ยง เที่ยง
โอ้โหอ้วกแตกเลยนะครับ ไล่ถอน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 ออก
เที่ยงออกไป
โอ้โห โหลมมากระชากแรงนะครับ เหมือนวิญญาณออกจากร่างนะครับ